เดี๋ยวถ่ายมาจากข้างหลัง
ลำเล็กครับลำเล็กครับครับผมเดินลงลำนี้อะไรได้แค่สามสิบเบียดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้นะ
ก็ไปเร่งไปได้เลยก็ไปเร่งไปได้เลย ได้แต่ไม่เห็นนาย ตรงไหน
ทำไมอ่ะ อุ้ยระวังระวังคุณนายระวังคุณนายระวังดึงดึงหน้าไว้ก่อน
ลุกเลยค่ะน้องน้องหนึ่งค่ะเอาขอวิดีโอนายขึ้นเรือค่ะ
เอาลุกเอาค่อยๆถอยหลังนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร อึ๊บชึ่งเดี๋ยวได้ไหม เอายาวๆมาโอเค ไอ้นี่ทีมอาสาอาสาใช่ไหมโอเคโอเคอาสา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ใหญ่หมู่นี้ครับ
ผู้ใหญ่หมู่นี้นะ
ครับผู้ใหญ่เป็นปู่นี่ท่านนายก
ครับครับสวัสดีครับ นายก
อบต
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะโอเค ไม่ใจไม่ใจไม่ใจ ไม่ใจเก้าสิบแล้วผมจะไหนผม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 ดิ ผมอายุเท่าไหร่ ผมนี่นะ ตาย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 เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ไม่แจกแล้วกลับแล้ว
ห้าสิบเจ็ด ก่อนนี้ เออก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้คุณนายคุณนายเออ แข็งแรงเลยนะ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปรารถนาได้ได้ทุกความปรารถนานะ
ครับครับอย่าลองเลยเพราะมีลองตามนี่ โอเคโอเคโอเค
นำครับ
ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าปีหน้าปีหน้าหกสี่เนี่ย จะเสร็จประมาณปลายปี ถ้าเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยระบบ ระบายน้ำของ
สามเมตรครับ
อย่าคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของ
มันเป็นริมคลองนี่มันมันเป็นอ่างกระทะ
ที่มันจะต้องดูให้ท่านได้ตลอดไป มันเป็น
ริม
ต้องกราบขออภัยถ้าเกิดช้าไปนิดนึงนะครับแต่ถามว่ารักทุกคนไหมรักโดยเฉพาะยิ่งคนนี้มากๆก็ดีที่ที่ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ ครับโอเคครับ ทำงานให้ มากมากโอ้ ครับเอาคุณนายแจก เอาคุณนายท่านปลัดจังหวัดมา คุณนายท่านปลัดจังหวัดมา เอาพูดหันหันดูกล้องบ้างดูกล้องบ้าง
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ทางนู้นทางนู้น เอาปอพอมาปอพอมา นายอำเภอมอบ นายอำเภอมอบบ้างนายอำเภอมอบบ้างถ่ายรูปดู ตื่นหรือยังอ่ะลูกฮะลูกตื่นหรือยังอ่ะ
อยู่เลย
มามาโอเคเอาลูกเอา เอาเลยขอบคุณครับยังขอบคุณครับครับโอ้ย โอเค
เปียกเข้าไปเลย หนึ่งสอง
แถวหน้ายิ้ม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 ยายยิ้มยิ้ม
อะไรยายยิ้ม
ยายยิ้มแล้วมาเยี่ยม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 
เออไม่ต้องรอ
ให้กำลังใจให้กำลังใจนี่
มาให้กำลังใจให้กำลังใจ
มาเยี่ยมให้กำลังใจ
ดีใจดีใจ
เออ
ยิ้มยิ้มอย่าร้องยิ้มอย่ายิ้ม
เยอะแยะนี่กาชาติมานี่ไหนนายกผม
เนี่ยอยู่เนี่ยตรงนี้
นายอำเภอนายกนี่คุณนายในอำเภอนี้
นายถามว่านายกสวยไหม
นายกช่วยไหมนายกช่วยไหมช่วย
ลอยลอยลอย
ผู้หวา
หัวรอไหม รอไหม
ลอยเดี๋ยวเดี๋ยวครับแกไอ้ของมาให้นะเอาของมาให้นะ อ่าของมาให้นะโอเคโอเค เอาเอาได้นิดหนึ่งครับแกไม่เป็นไม่เป็นได้แล้วนี่นะ
วางข้าง
โอเคโอเควางข้าง สู้สู้ แข็งแรง เจ๋งครับครับ
อ่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
จังหวัดตรังครับพร้อมด้วยท่านนายอำเภอนะครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดพร้อมแต่ว่าสิ่งที่ที่ประสบก็คือว่า เราเคยคิดว่าเมื่อกี้นายอำเภอบอกว่าคิดกลับมาอีกทีจบ เอ็ก แอล ต้องซื้อเลยตื่นไหม เดี๋ยวมามีเดียไหม โอเคนะ สู้สู้ เอาเอานายว่า
คุณนายมองกล้องหน่อยค่ะ
เข่าขา ฮะ ขาอ่อนนี่ฮะ นี่ คนนี้ ไอ้ยะ นะครับสู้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  ครับครับ นะสู้ๆนะ โอเค ครับ
เดี๋ยวว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงทางอำเภอทางจังหวัดก็จัดมาให้ ทุกตัวจะได้